อ่ะมาดูคู่เอกนำรายการครับวันนี้มวยมันวันศุกร์เอาแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมเพชรเจ้าพระยาสจเปียกอุทัยครับ
วันนี้เจอใครครับ
เจอกับขุนสยามครับ
เราเคยชกกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยชกวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบเจ็ดครับ
เพราะว่าวานเนี่ยผ่านยังทำน้ำหนัก
ผ่านครับ
ผ่านเรียบร้อยเวทนี้เคยเคยเคยชกยัง
ยังเอ้ยเคยเคยอยู่ครั้งครับ
เคยครับแต่ว่าเวทนี่คือมันมันใหญ่ไปหรือมันพอดีหรือมันเล็กไปหรือว่ายังไง
ใหญ่ไปหน่อยนึงครับ
ใหญ่ไปหน่อยละก่อนหน้านี้เราชกพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบห้าครับ
ร้อยสิบห้าวันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบเจ็ดครับ
ร้อยสิบหกร้อยสิบเจ็ด
สิบเจ็ดครับ
เห็นขึ้นรายการไปร้อยสิบหก
เขาขึ้นเป็นร้อยสิบเจ็ดครับ
ต่อร้อยสิบเจ็ดใช่ไหมเราซ้อมอยู่ที่
ค่ายสิบนั้นหนึ่งครับ
ที่กำนันเน่งนะ
ครับ
ซ้อมมากี่วันนะ
ซ้อมมารวมๆเดือนหนึ่งครับ
ร่วมเดือนเราเป็นมวยสไตล์ไง
ฝีมือครับ
ขุนสยามนี่น่าจะเขาน่าจะยาวกว่าเรานะ
ครับ
เขาเป็นเป็นมวยเข่าใช่ไหม
ครับผม
เราเจอมวยอย่างนี้เราต้องแก้ด้วยวิธียังไง
ก็ ต่อยไปเลยครับ
แล้วแต่จังหวะ
ครับผมแล้วแต่
แล้วแต่เทรนเนอร์ที่ที่มุมนะ
ครับ
ค่อยวางแผนมาทีเรายกจะยกหรือไง
ครับผม
นะเราสูงเท่าไหร่ครับ
สองร้อยเจ็ดสิบสามครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าสิบหกครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบเจ็ดครับ
ผลงานเราเป็นไงบ้างหลังๆสามไฟต์หลังเป็นไงบ้าง
สับไปหลังก็
ชนะกี่ไฟต์
<coughs> ชนะ ชนะสองแพ้หนึ่งครับ
ชนะสองแพ้หนึ่งนะรังสิตเรามาเรามาบ่อยแล้วมั้ง
มาบ่อยครับ
นี่ชกมวยรวมถึงร้อยไหม
ก็
ประมาณ
ประมาณครับ
เกือบเกือบนะ
ครับ
เราเป็นคนจากจังหวัด
ชัยนาทครับ
ร่างกงร่างกายเป็นไงบ้างวันนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ปึ๊ก
ครับ
ครูปั้มซ้อมมาที่เยอะกับสิทธิ์กำนันเน่งเนี่ย
ก็ มีครับสิ่งนี้ก็มา
โอ้แต่นั้นเรื่องร่างกงร่างกายวันนี้ไม่หมดแน่นอน
ครับ
อ่ะลูกหลานฝากเชียร์กันหน่อย
สวัสดีครับ พี่น้องชาวชัยนาทฝากเชียร์เพชรเจ้าพระยาด้วยนะครับผมผมจะทำให้เต็มที่ครับ
โอเคสวัสดีครับ
ผมขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาประมาณสามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ที่สทนิกรครับ
อยู่ที่จังหวัด
สกลนครครับ
ก็อยู่ที่เดิมเรา
ครับ
แล้วไฟต์นี้มีใครไปเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับ
ก็มีพี่ๆที่ค่ายครับผม
พวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุ
ครับผม สิบเจ็ดปีครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆเรามวยสไตล์อะไรครับ
หกสิบโลครับ มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเพชรเจ้าพระยา
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ไอ้นี่คือครั้งแรกเลย แล้วเราได้ศึกษาเกมการต่อยของมายังครับ
ก็ดูมาบ้างครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
มวยฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอเขาเราวางเกมวางแผนไงดี
ก็เดินถึงตัวครับ
ก็ตามสไตล์เรานะ
ครับผม
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ต่อยไว้ที่รังสิตเนี่ยครับ
ก็คือที่นี่ วันนั้นต่อยกับ
ขุนศึกครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไป วันนั้นต่อยยูเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบร้อยสิบห้าครับ
ร้อยสิบห้าวันนี้มันต่อยร้อย
ร้อยสิบเจ็ดครับ
สิบ ร้อยสิบเจ็ดเลย
ครับผม
ถ้าเกิดเช้านี้เข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็น่าจะพอดีครับ
มาสบายเลย
ครับ
ร่างกายไฟต์นี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่าย
ครับผม
ไฟต์เราคุมมากี่กิโลครับ
ประมาณหกเจ็ดโลครับ
เราต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ห้าสิบหกสิบครั้งครับ
เราคนจังหวัด
สกลนครครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับทำเต็มที่แน่นอนครับ
อ่าวันนี้ขอให้เราโชคดีนะ ขอบคุณมากครับ